สวัสดีค่ะโบนะคะจากร้านแว่นตายูนิสาขามหาชัยนะคะวันนี้โบมีวิธีการดูแลรักษาแว่นมาฝากเพื่อนๆด้วยกันทั้งหมดสามวิธีด้วยกันหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆสวมแว่นสองมือ ถอดแว่นสองมือแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการรักษารูปทรงแว่นนะคะไม่ให้แว่นเสียทรง สองค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เช็ดทำความสะอาดแว่นนะคะด้วยการฉีดน้ำยาสเปรย์นะคะไปที่ตัวเลนส์แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เช็ดนะคะ ให้เช็ดเลนส์นะคะไปในทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ ทางเดียวกันนะคะเพื่อนๆนะคะห้ามเลยนะคะถูวนแบบนี้จะทำให้เลนส์ของเรานะคะเป็นรอยนะคะ เป็นยังไงคะใส่กิ้งเลย วิธีที่สามนะคะเมื่อเราไม่ได้ใช้งานนะคะให้เราห่อผ้านะคะแบบนี้ ค่ะ เราก็เก็บใส่กล่องค่ะ เอาไว้ในตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะหรือว่าเอาไว้ที่ไม่มีความร้อนความชื้นความอบนะคะเพื่อเป็นการรักษาแว่น หลีกเลี่ยงนะคะไม่ไว้ที่คอนโซลรถยนต์หรือว่าหลังตู้เย็นที่ที่มีความร้อนจะทำให้เลนส์นะคะโก่งตัวแล้วก็แตกลายงานนะคะทำให้คุณภาพของเลนส์เนี่ยเสื่อมเร็วขึ้น ยังไงนะคะฝากเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะฝากกดติดตามให้โบด้วยเนาะ คลิปหน้านะคะโบก็จะเอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ